พออีเมล เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะครับลูกหลานเดินทางมาฮอดจอดถึงแล้วสวัสดีแม่ปิยมาศแม่ชรัมพรครับแม่สมปองครับแม่คำเบาแม่สุพรหินบุตรดีคุณย่าสำรีนะครับ ขอบคุณรูปหัวใจนะครับ นะครับถ้าถ้าแม่ไปเบิ้งไลฟ์สดบ่ได้หรือไม่เห็นคอมเมนต์หรือไม่ไม่ไม่เห็น ความเคลื่อนไหวของเพจคณะหรือของต่างๆให้แม่ไปอัปเดตเวอร์ชั่นใหม่อัปเดตเฟซบุ๊กเวอร์ชันใหม่ที่ Google Play Store นะครับให้ร้านเฮ็ดให้ก็ได้นะครับต้องอัปเดตเวอร์ชันนะครับถึงจะเห็นคอมเมนต์เนาะนะครับสำหรับคืนนี้นะถ้ามีโอกาสนะครับบอนุ่นก็จะจะออกไปไลฟ์สดให้แม่ได้เบิ่งเนาะนะครับไลฟ์สดให้ชมกัน ส่วนใหญ่สัญญาณเน็ตบ่มีถ้าคนมันหลายเนี่ยสัญญาณเน็ตไม่มีโดยเฉพาะช่วงที่หัวหน้าออกนะครับต่างคนต่างออกเอามาไลฟ์สดนะครับเอาโทรศัพท์ออกมาไลฟ์สดให้อีพออีเมว่าโอ้ยหัวหน้าออกมาแล้วนะได้เบิ่งกันสิสัญญาณเน็ตมันดึงกันนะครับ จะจะพยายามออกไปไลฟ์สดให้ชมทุกวันนะครับสวัสดีแม่สมัยรอบครอบนะครับแม่ปานีด้วยนะครับแม่เกษรินครับ แม่วิไลแสนบุตร บานนท์คนเก่งชอบดูบานนท์ไลฟ์สดเบาดีเพิ่นว่าขอบคุณครับสวัสดีแม่เวลาพรแม่กุหลาบด้วยนะครับ แม่จันทนาครับสวัสดีไอซ่ายครับไอสุรศักดิ์ ทาง ร้อยเอ็ดครับได้เจอกันเมื่อใดอีกเนาะไอสวัสดีแม่มนเทียนนะครับสวัสดีพี่น้องสุภูสุคนครับแม่ณัฐพรแม่เงินวนาขอบคุณลูกหัวใจจากอีพออีเมเด้อคอยอยู่ได้ย้อนอีพออีเมล่ะนะเอาให้กำลังจิตกำลังใจสู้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 นี่นะครับ อย่าว่าแต่ให้ทีมงานใจเกินร้อยสู่อีเมก็สู่คือกันเด้อนะครับมือมือลำบากมือสำบายมือทุกมือยากนะครับเป็นธรรมดา เป็นธรรมดาแม่ๆนะครับมื้อนี้ก็มีขี้ฝุ่นนะครับแม่มาเอาเอาผ้าปิดจมูกมานำเด้อแม่แต่บางนว่าดึกๆมาไม่น่าจะมีฝุ่นเพราะว่าน้ำหมอกน้ำค้างมันลงเนาะแต่ช่วงทำการแสดงใหม่ๆโชว์ใหม่ๆนี่ขี้ฝุ่นก็สิหลายแน่นะครับแม่เอาผ้าปิดจมูกมานำนะครับ มันหนาวพร้อมเอาหมวกมาพร้อมแม่เอาที่นอนหมอนมุงเอาผ้าห่มมาพร้อมนะครับมาเบิ่งหมอลำจนสอดแจ้งจะเมื่อหนีจากกันนะครับโดนๆได้ลูกหลานจะมีโอกาสถ้าเจ้าภาพบ่จ้างมากก็บ่ได้มาหามายามพี่ยามน้องเด้นะครับเอาหมอลำมาฮอดแล้ว มากินข้าวห่วมผ้ากินป่าห่วมตอนมากินสิ้นแห่งป่าตายเขาไม่ป่ามั่นเพิ่นว่าเขาขึ้นเล่าเห็นเจ้าเทื่อเดียวเข้าขึ้นเล่าเห็นกวางมายามบางเทื่อเดียวเพิ่นว่า สุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนได้แม่สุขอยู่ในเมืองคนกินเหล้าแล้วก็ต้องฟ้อน นะครับผู้ใดมักม่วนมักฟ้อนผู้นั้นสิอายุยืนยาวครับคนเฮา เกิดมาเพียงศาสตร์เดียวแม่ศาสตร์หน้าตายไปครับจักสิได้เป็นแนวแนวใด